น้องยิ้มแย้มกับแจ่มใสเบิกบานกับหลั่นล้า มีแรงบันดาลใจเกิดจากสามเณรสี่คนนี้เป็นอุบายธรรมปิดหูปิดตาปิดปากเปิดใจ แต่หัวเราะของเราต้องเป็นเด็กดี เปิดหูเปิดตาเปิดปากเปิดใจหัวเราะ หัวเราะกันปันสุขโหโหฮ่าฮ่าฮ่าแบบสดๆเรียวๆกับเพลงหัวเราะฮอร์โมนสุขเนื้อร้องและทำนองโดยอาจารย์เต้ยเมธาพัฒน์วชิรพันธ์เมธา รอบแรกฟังจับจังหวะรอบสองฝึกร้องตามนะคะ
เพลงหัวเราะฮอร์โมนสุข โดยอาจารย์เต้ยเมธาพัฒน์วชิรพันธ์เมธา ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานลันลา หัวเราะเริงร่าสนุกสนานผ่อนคลาย ความเครียด burnout ซึมเศร้าโรคภัย หัวเราะออกไปโฮโฮฮาฮาอ้าวโฮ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 อ้าวฮ่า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  หัวเราะออกมาทันใด สมองก็ให้สารสุขออกมา โดพามีนเซโรโทนินนั่นนะ ออกซิโทซินเอนโดรฟินหลั่งมา หัวเราะเริงร่าฮ่าฮ่าโฮโฮอ้าวฮ่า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 อ้าวโฮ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  ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานลันลา หัวเราะเริงร่าสนุกสนานผ่อนคลาย ความเครียด burnout ซึมเศร้าโรคภัย หัวเราะออกไปโฮโฮฮาฮาอ้าวโฮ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 อ้าวฮ่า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  หัวเราะออกมาทันใด สมองก็ให้สารสุขออกมา โดพามีนเซโรโทนินนั่นนะ ออกซิโทซินเอนโดรฟินหลั่งมา หัวเราะเริงร่าฮ่าฮ่าโฮโฮอ้าวฮ่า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 อ้าวโฮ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